ครับสำหรับคลิปนี้ก็หลังจากกลับมาจากวัดนะครับ ก็มาก็อยากกินมาทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นส้มตำอนุบาลนะครับ ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่หวานนะครับ นี่ครับก็แล้วก็จะมีต้มครับนี่ครับ น้ำต้มครับใส่กับดอกกระเจียวนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ ก็พยายามฝืนนะครับ ฝืนไม่ทำคลิปครับ นี่ครับ ตอนเย็นนี้ก็มาแซ่บๆด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นฝีมือผมเองครับ ผมจะทำสูตรแบบว่า สูตรว่าต้มยำแต่ว่า จะไม่ได้ไม่ไม่ได้เผ็ดร้อนขนาดนั้นนะครับ นี่เป็นอนุบาล อันนี้จะเป็นโครงไก่ โครงไก่ อันนี้ต้มยำผมก็ไอ้นี้ก็เออ ส้มตำนะครับ อันนี้คือลูกโดดคือผมใส่ไม่เฉยนะครับ ผมกินไม่ได้ครับ ช่วงนี้ จะเป็นพริกนะครับ นี่ครับ กินไม่ได้ครับเพราะพริกช่วงนี้ผมใส่ไม่เฉยครับ ก็แค่แบบเบาๆเบาๆพอได้กินครับ ผมจะเป็นคนที่กินเผ็ดมากครับ สำหรับเย็นนี้ก็มาแซ่บๆด้วยกันนะครับ นี่ครับ ครับ หลังจากออกมาจากวัดนะครับ ครับสวัสดีครับ